วิมานหนาม ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจาก GDH และ JAI Studio ที่เล่าถึงคู่รักเพศเดียวกันได้สร้างชีวิต สร้างตัวเพื่อหวังที่จะใช้ชีวิตคู่ในอนาคต แต่สุดท้ายเมื่อคู่รักของเขาตาย ทรัพย์สินที่มีอยู่จะตกเป็นของใครในเมื่อกฎหมายยังไม่รองรับผู้มีความหลากหลายทางเพศ ยังไม่รวมถึงแม่ผู้ตายและลูกบุญธรรมที่หวังว่าจะได้ครอบครองสมบัติและสวนทุเรียนที่ผู้เป็นลูกนั้นรักมากทำให้เกิดตั้งคำถามว่าสมบัติทั้งหมดนี้ตกเป็นของใคร นี่คือศึกแย่งชิงสมบัติโดยที่ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาด้วยความถูกต้องและความยุติธรรม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปฟังกันนะครับ คุณกำลังฟัง วันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมา คือพอดแคสต์ที่จะมารีวิวภาพยนตร์ซีรีส์ที่ไม่ซีเรียสทั้งเก่าและใหม่ ดำเนินรายการโดยสิทธิพล ดวงมณี และวรธรรมจันทึก ถ้าให้พูดถึงค่ายหนังไทยที่ประสบความสำเร็จอย่างมากตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คุณผู้ฟังหลายท่านน่าจะนึกถึง gdh ถูกต้องไหมครับ เพราะว่า แต่ละปีเนี่ยเขาจะมี line up ภาพยนตร์ว่าปีนี้เขาจะทำอะไรทำภาพยนตร์อะไรบ้าง หรือทำซีรีส์อะไรบ้าง ซึ่งแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะมีไม้เด็ดของเขา อยู่พอสมควรเลยนะครับ ที่ประสบความสำเร็จทางด้านคำวิจารณ์และก็รายได้ อย่างต้นปีที่ผ่านมา gdh มีหนังเรื่องหลานม่า เนาะทุกคนก็รู้อยู่ดีว่าหนังเรื่องนี้โอ้โหคุณภาพ ยอดเยี่ยมมากๆทั้งการแสดงการกำกับและ production ทั้งหลาย โด่งดังทั้งในไทยและต่างประเทศแล้วก็ ผมคิดว่าในอนาคตน่าจะคว้ารางวัลจากเวทีหลายๆเวทีนะ สุพรรณหงส์เนี่ยผมว่าได้แน่ๆ นะครับ ซึ่งปีนี้เขาก็มีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่มีเนื้อหาที่แตกต่างจากหลานม่าแต่กำลังพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับความไม่เท่าเทียมกันของเพศ ซึ่งเพศที่ว่านั้นก็คือ LGBTQ+ ผู้มีความหลากหลายทางเพศ ที่ ตั้งคำถามว่าเอ๊ะในช่วงเวลานั้นของประเทศไทยยังไม่ได้มีกฎหมายสมรสเท่าเทียม พวกเขาจะยังมีสิทธิ์ได้รับมรดกจากคู่ชีวิตหรือไม่ แล้วทำยังไงถึงจะได้มันมา ใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึงหนังเรื่อง วิมานหนาม
พวกมึงแหละสันดานโจรปล้นบ้านกู
กูไม่ให้มึงเอาอะไรไปทั้งนั้นอะ
ถ้ากูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้อะไรเลย
แต่นี่เป็นของโลกกู มึงเจาะจมูกเป็นควายอย่างเงี้ย มึงถึงพูดอะไรไม่เข้าใจไง
ก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยผมอยากจะ ลองไปดูประวัติของผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้กันเนาะก็คือคุณบอส นฤเบศ กุโน่นะครับผู้กำกับคนนี้เคยสร้างผลงานมาแล้วก็คือซีรีส์ Side by Side พี่น้องลูกขนไก่นะครับในโปรเจกต์ S ของ gdh ที่ทำร่วมกับช่อง GMM 25 ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะมันจะเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกับกีฬา มันก็จะมีหลายหลายชุดที่จะเป็นอะไรนะ สไปที่พูดถึงกีฬาวอลเลย์บอล ส่วน Side by Side ก็จะเป็นแบดมินตันนะครับ ที่ถ้าผมจะไม่ผิดก็จะเป็นต่อธนภพเนาะเล่นเป็น นักกีฬาออทิสติกนะก็จะมีความไม่สมประกอบคู่กับน้องชายของเขาที่ปกติดีอะไรเงี้ยหนังเรื่องนี้ได้สร้าง ความดราม่าน้ำตาให้กับคนดูจนได้รางวัลนาตาลาชนะเป็นละครยอดเยี่ยม นะถ้าผมจำไม่ผิดผมจำไม่ได้แล้วว่าปีอะไรนะครับก็มองว่าโอ้โหฝีมือคนนี้ดีมากๆเพราะส่วนตัวก็ได้ดู ก็ยกให้เป็น ซีรีส์ที่ดีที่สุดในโปรเจกต์ S เลยก็ว่าได้เพราะว่ามี ทุกอารมณ์เลยฮะสนุก โรแมนติก ตลกแล้วก็ดราม่าพอสมควร นะครับก็ไม่แปลกที่ซีรีส์เรื่องนี้จะได้รางวัลนาตาลาชผลงานถัดมาของเขาก็คือรักฉุดใจนายฉุกเฉินที่ออกอากาศในช่องวันนะครับที่มีซันนี่ส่วนเมธาเล่นกับใหม่ดาวิกาก็คือเป็นความรักระหว่างคุณหมอ ช่องฉุกเฉินกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง มันก็มีเรื่องเกี่ยวกับ นักศึกษาแพทย์อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความสามารถอะไรนะพลังพิเศษแบบว่าสามารถเรียกแล้วก็มาเจอกันได้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวดูไปได้ 2-3 ตอนแล้วผมไม่ค่อยชอบอะไรแล้วก็เลิกดูไปเลย <laughs> อาจจะไม่ใช่ทางของผมเองด้วยซ้ำนะฮะซึ่งคุณผู้ฟัง ถ้าเคยดูละครเรื่องนี้แล้วชอบไม่ชอบไงก็คอมเมนต์กันได้นะเพราะส่วนตัวดูไปแล้วว่า 2-3 ตอนอาจจะไม่ค่อยคลิกกับมันเท่าไหร่พอมาเรื่องนี้วิมานหนาม ดูจาก trailer แล้วเรารู้แล้วว่านี่เป็นหนังดราม่าที่ มีการแย่งชิงและก็ตั้งคำถามว่า สมบัติที่ ผู้ตายทิ้งไว้ให้ควรตกเป็นของใคร เรื่องราวคร่าวๆของวิมานหนามก็คือ คู่รัก LGBT คู่หนึ่งก็คือเสกกับทองคำนะครับเสกก็รับบทโดยคุณเต้ยพงศกรเนาะแล้วทองคำก็คือเจฟ ซาเตอร์ ทั้งคู่เนี่ยเป็น คู่รัก LGBT ที่ ออกจากบ้านมาแล้วมาสร้างเนื้อสร้างตัวในการปลูกสวนทุเรียนเพื่อนำไปขายนู่นนี่นั่นเพื่อสร้างธุรกิจให้กับตัวเองแต่มันอาจจะแบบว่าไม่ได้ร่ำรวยอะไรขนาดนั้นคือยังพอประคับประคองได้มีบ้านเป็นของตัวเอง ในห้องก็แบบว่าซื้อแอร์มาติดอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบสร้างเนื้อสร้างตัววัยรุ่นสร้างตัวนั่นแหละครับ มันมีอยู่คืนนึงที่เขาออกไปดูสวนของเขานี่แหละแล้วปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุตกลงมาจากต้นทุเรียนเสียชีวิต สร้างความโศกเศร้าให้กับตัว ทองคำเองแล้วก็ครอบครัวของเขาด้วยซึ่งครอบครัวของเขานอกจากจะมีทองคำที่เป็นคู่ชีวิตแล้วก็ยังมีคุณแม่ของเขาแม่แสงนะครับที่รับบทโดยคุณป้าศรีดาพัวพิมล นะครับแล้วก็เป็นมารดาที่ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะแล้วก็ ลูกสาวที่แม่แสงเนี่ยรับมาเลี้ยงไม่ใช่ลูกแท้ๆก็คือโหม สระโอหอหีบ มอม้า ไม้จัตวานะครับหมูตอนแรกผมอ่านเป็นหมูด้วยซ้ำเพราะว่าตอนที่ดูในโรงซับภาษาอังกฤษมัน MO นึกว่าชื่อหมูอ๋อชื่อหมูนะครับที่รับบทโดยอิงฟ้าวราหะเป็นลูกบุญธรรม แล้วก็ ดูแลกันมากันตั้งแต่เด็ก ที่อาจจะหวังให้ในอนาคต ให้เสกเนี่ยแต่งงานกับหมู นะครับอยู่อาศัยกันเลยนะครับแต่ว่าสุดท้าย เสกไม่ได้ชอบหมู เสกชอบผู้ชาย คนคนนั้นก็คือทองคำนั่นแหละครับที่ ร่วมกันสร้าง สวนทุเรียนนี้มาด้วยกัน หลังจากการตายของเสกเนี่ยทุกคนก็ตั้งคำถามว่าอ้าว แล้วบ้านล่ะสวนทุเรียน จะตกไปเป็นของใคร ตามกฎหมายนะครับเมื่อลูกของ มารดาเนี่ยเสียชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเงินทองทรัพย์สมบัติ แม้กระทั่งธุรกิจสวนทุเรียนจะต้องตกไปเป็นของแม่ เพียงผู้เดียว เพราะว่า เสกกับทองคำ เป็นคู่ชีวิตกันก็จริงแต่ทั้งคู่ เป็นชายชายครับเป็น LGBT ต่อให้มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมมันก็ย้อนหลังไม่ได้ เพราะฉะนั้น ทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่ทำร่วมกันมาแม้ว่าทองคำจะออกเงินเองอะไรเอง สุดท้ายตามกฎหมายนั้นทองคำจะไม่มีสิทธิ์ได้สมบัติอะไรพวกนี้เลยนะครับพูดง่ายๆก็คือเสกและทองคำก็เหมือนเพื่อนกันนะฮะไม่ได้เป็นสามีภรรยากันตามถูกต้องตามกฎหมายคำถามคือทองคำยอมไหมไม่ยอมสิครับ ยังไม่พอฮะในเมื่อตกเป็นของแม่แล้วลูกบุญธรรมอย่างหมูก็มีความต้องการที่จะได้ ทรัพย์สมบัติหรือว่าเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ที่เสกอยู่เพราะว่าตัวเองนั้นก็ถึงแม้จะเป็นลูกสาวบุญธรรมของแม่แสง เขาก็ยังมองว่าหมูเนี่ยดูแลแม่มาตั้งแต่แบบ10 ปี20 ปีเข็นรถเข็นเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวหาข้าวให้กินเพราะว่า แม่แสงเนี่ยไม่สามารถเดินได้ต้องนั่งรถเข็นตลอดแล้วก็นอน อยู่บนเตียงไม่สามารถแบบเดินเหินได้อะไรอย่างเงี้ยก็มองว่าในเมื่อเป็นลูกบุญธรรมแล้วอ่ะก็ต้องได้อะไรหน่อยไหมล่ะ นะครับมันก็เลย กลายเป็นศึกแย่งชิงบ้านและสวนทุเรียนของเสกโดยทั้งคู่นั้นพยายามใช้ทุกวิถีทางโน้มน้ำคุณแม่แสงเนี่ยว่าไอ้บ้านหลังนี้สวนทุเรียนอันนี้จะตกไปเป็นของใครในเมื่อถ้าแม่แสงไม่อยู่แล้วอันนี้เป็นพอยต์หลักของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่จะ นำเสนอคนดูว่าเนี่ยเรากำลังจะเล่าเรื่องแบบนี้ถ้าฟังจากพล็อตที่ผมเล่าไปสักครู่ทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบละครไทย ที่เราจะได้เห็นไหมครับว่าแบบคนรวยๆอ่ะ ที่มีทรัพย์สมบัติเยอะพอเขาเสียชีวิตปุ๊บอ่ะ ก็จะมี เขาเรียกไงเจ้าหน้าที่หรือเป็นทนายมาเปิดพินัยกรรมว่าสมบัติชิ้นนี้มอบให้กับใคร บ้านมอบให้กับใคร ธุรกิจจะเป็นของใครกี่เปอร์เซ็นต์อะไรกันว่ากันไป ซึ่งไอ้คนที่ไม่ได้รับผลประโยชน์หรือว่าไม่พอใจก็จะแบบ ถกเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆเหมือนคล้ายๆกับสืบสันดานอะ เหมือนซีรีส์สืบสันดานอะไรเงี้ยแต่เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ เป็นการแย่งสมบัติกันของชนชั้นล่างอะครับ <laughs> เข้าใจไหมฮะคือ สิ่งที่เหลืออยู่หลังจากเสกตายไปมันก็มีแค่บ้านหลังนั้นที่ดินแล้วก็สวนทุเรียนนะครับ ซึ่งจะถ้ามองกันดีๆมูลค่ามันสูงไหมมันก็สูงอยู่นะแต่อาจจะไม่ได้มากมายเท่ากับ ละครหลายๆเรื่องที่ เขาสร้างครอบครัวเป็นคนรวยเป็นมหาเศรษฐีเป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็นแค่คนธรรมดาถามว่ามันทำออกมาได้ดีไหมผมก็ต้องตอบตรงๆเลยว่ามันทำออกมาได้ดีมากๆนะครับมันสร้างมาตรฐานหนังดราม่าที่แย่งชิง ทรัพย์สมบัติกันใน รูปแบบใหม่ชนชั้นใหม่ตัวละครอีกด้านหนึ่งในสังคมที่ไม่ค่อยได้เห็นกันนักในสื่อละครหรือภาพยนตร์ก็ตาม ต้องบอกว่าเรื่องนี้คนเขียนบทผู้กำกับฉลาดมากที่เลือก point กฎหมายสมรสเท่าเทียมของ LGBTQ+ นะครับเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาแล้วนะเรารณรงค์กันว่าให้กฎหมายสมรสเท่าเทียม ในไทยเนี่ยผ่านสักทีซึ่งปัจจุบันมันก็ผ่านแล้วเนาะก็เหลือรอบังคับใช้กฎหมายอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งถ้าใครดู trailer เขาจะบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจจากความไม่เท่าเทียมแสดงว่าในอดีตที่ผ่านมาสังคมไทยเคยมีปัญหาเรื่องนี้เกี่ยวกับ เรื่องกฎหมายการได้สิทธิ์ของผู้ตายที่เป็นเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็คงเอาเรื่องนี้แหละมาทำเป็นหนัง ซึ่งผมก็มองว่าเขาก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวผมไม่รู้ว่ามัน based on true story จากไหนหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจว่าเขาไปรู้เรื่องราวนี้มาจากคู่ไหนหรือเปล่าแล้วเอามาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์นะครับ ซึ่งมันทำออกมาได้ดีเพราะว่า หนึ่งคือมันเล่าเรื่องถึงชนชั้นล่างชนชั้นล่างเนี่ยไม่ได้ค่อยมีความรู้ทางด้านกฎหมายสักเท่าไหร่ นะครับคือบางอย่างก็ควรรู้ไว้ก็ดีแต่ก็ไม่มีใครสอนให้เขารู้อะครับ ถ้าเรามองถึงคนชนชั้นกลางชนชั้นสูงแน่นอนว่าความรู้ทางด้านกฎหมายเขามีเยอะหรือถ้ามีไม่เยอะเขาก็จะมีทนายเก่งๆอะไรเงี้ยแต่คนชนชั้นล่างเขาไม่ได้มีความรู้ที่จะไปจดจำกฎหมายเหล่านั้นนะครับว่าสิทธิ หรือว่าสิทธิที่จะได้ครอบครอง เงินหรือว่ามรดกสำหรับผู้ตายเนี่ยจะตกเป็นของเขาหรือไม่ซึ่งแน่นอนว่าในหนังเนี่ยกฎหมายสมรสเท่าเทียมยังไม่ได้ถูกใช้บังคับแน่นอนว่า ตัวทองคำจะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้อะไรเลยนอกจากบ้าน รถ ที่ดินสวนทุเรียนยกเว้นซะว่า คุณแม่แสงใจอ่อนยกให้ทำสวนทุเรียนไปอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าคุณแม่แสงก็ ไม่ได้ยอมง่ายๆนะครับเพราะว่าเขารักลูกของเขาเขามองว่าเนี่ยเสกเป็นลูกของเขาอะ ในเมื่อเสกตายทุกสิ่งทุกอย่างที่เสกทำก็จะตกเป็นของแม่ดิ เพราะฉะนั้นแม่ก็จะเป็นผู้มีอำนาจคนเดียวที่จะมอบให้ใครก็ได้ว่า อาจจะให้เสกหรืออาจจะให้หมู นะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาอะครับทั้งทองคำและก็ทั้งหมูก็ต้องพยายามที่จะเอาใจแม่แสงว่าให้สิทธิ์กับทองคำเถอะนะ สวนทุเรียนอะผมอุตส่าห์ทำกับเสกมาหลายปีเนี่ยให้ผมเถอะส่วนทางหมูก็บอกว่าแม่หนูก็เป็นคนดูแลแม่นะเซ็นยกบ้านให้หนูเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็ไม่ได้ใจร้ายนะหนูอาจจะให้ทองคำอยู่บ้านหลังนี้ไปก่อนก็ได้แล้วก็ดูแลเรื่องสวนทุเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนแหละทุกคนก็มีเล่ห์เหลี่ยมเป็นของตัวเอง นะครับเขาก็เลยพยายามดีไซน์ตัวละคร ทุกตัวในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นคนเทาๆไม่ได้เป็นคนดีหรือว่าเป็นคนเลวแต่เป็นคนแบบเทาๆนะครับก็คือทำทุกอย่างให้มันดีแต่ก็หวังผลประโยชน์นั่นแหละ นะฮะ ก็ฉลาดอยู่เหมือนกัน <laughs> สำหรับการทำหนังเรื่องนี้แล้วก็วาง character ของตัวละครทั้ง3คนเนี่ยออกมาได้เยี่ยมยอดมาก มีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เสริม ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือน้องชายของหมูอีกทีหนึ่งเนาะ ซึ่งน้องชายของหมูก็เป็น LGBT เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เข้ามาทำให้ตัวทองคำนั้น หวั่นไหว หรือใช้ ความเป็น เขาเรียกไงใช้เสน่ห์ของเพศเดียวกันอะในการหลอกล่อหรือพยายามถามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ตัวละครจะต้องแบบว่าทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สมบัติที่มันควรจะเป็นของเราอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่า ฉันต้องได้ถ้ามึงไม่ได้กูก็ต้องไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็แบบมีการต่อสู้กันหน่อย ซึ่งหนังมันเล่า เขาเรียกไงอะทั้งสองฝั่งฝั่งของหมูกับฝั่งของทองคำเนี่ย ค่อยๆเล่าไปทีละเรื่อยๆนะครับไม่ได้แบบว่าโหสะบั้นอารมณ์กันตั้งแต่แบบต้นเรื่องกลางเรื่องอะไรเงี้ยมันจะค่อยๆแบบ อารมณ์ รุนแรงมีการต่อสู้กันมีการใช้ความรุนแรงต่อกันแต่บางทีก็ต้องแบบแผ่วๆลงบ้างอาจจะใช้การพูดจาการหยอกล้อ หรือว่า แผนที่มันแบบดูติ๊งต้องหน่อยอย่างเช่นแบบว่า แม่แสงจะไปอาบน้ำเงี้ยแม่แสงไม่ยอมให้ ทองคำเป็นคนอุ้มพาไปอาบน้ำแต่ยอมให้หมู เป็นคนพาไปอาบน้ำเพราะเหมือนว่า แม่ไว้ใจหมูมากกว่าทองคำอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีแบบ เรื่องราวที่แบบ ใครรักแม่กว่ากันแม่รักใครมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีการ หยอกล้อกันตรงนี้แต่ว่าหนังเรื่องนี้มันจะมีความแบบกราฟขึ้นกราฟลงอยู่พอสมควรในเรื่องของอารมณ์ นะครับ ยังไม่รวมถึงงานแสดงของเจฟ ซาเตอร์แล้วก็อิงฟ้าวราหะ ผมต้องยอมรับตรงนี้ว่าทั้งสองคนนี้ผมไม่ได้เสพผลงานเขาเลยเจฟ ซาเตอร์ผมก็ไม่ได้ฟังเพลงเขาเลยส่วนอิงฟ้าผมรู้จักเขา ช่วง ไม่กี่เดือนที่เขามีผลงานละครอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มันดังเข้ามาใน feed ในโซเชียลมีเดียผมก็เพิ่งรู้ว่าอ๋ออิงฟ้าที่พูดถึงกันอะไรเงี้ยอ๋อเขาคือหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองเป็นทั้งนางแบบแล้วก็เคยประกวดนางงามแล้วก็ร้องเพลง ผมก็เพิ่งรู้นะความสามารถเขาเยอะเหลือเกิน เคมีทั้งสองคนนี้เนี่ยตอนแรกดูเหมือนจะไม่เข้ากันแต่พอเล่นไปเล่นมามันเข้ากันดีวะมันดูเป็นคู่กัดคู่แค้นกันดีอะแต่ในใจก็แบบว่าก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่า วาทะในเรื่องที่เขาต้องปะทะกันมันก็แซบอยู่พอสมควรนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยในแง่ของการแสดงทั้งคู่สอบผ่าน นะฮะเล่นได้เป็นธรรมชาติแล้วก็ ออกมาจากใจนะครับยังไม่รวมถึงคุณแม่แสงที่รับบทโดยคุณสีดาคือผมชอบมากที่ <laughs> แกเป็นคนที่สูบบุหรี่แล้วเท่มาก มัน <laughs> จะมีใน trailer มันจะมีฉากที่แบบแกสูบบุหรี่อยู่แล้วก็แบบ ดูเป็นคนเท่ดี อย่างบทภาพยนตร์ก็อย่างที่บอกไปมันค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาแล้วก็สะท้อนสังคมอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้าเราดูข่าวหรือว่า ลองดูคนข้างๆบ้านอ่ะเวลาแบบมีคนตายเสียชีวิตอ่ะคนที่อยู่ก็จะมีปัญหามากแบบว่าทรัพย์สมบัติที่มีอยู่เนี่ยที่ดินรถยนต์บ้านเนี่ยมันจะตกเป็นของใครกันเพราะว่าผู้ตายไม่ได้เขียนพินัยกรรมไว้อะไรเงี้ยแล้วคนที่อยู่ก็ไม่ได้รู้กฎหมายอะไรมากว่า คนตายตายไปเนี่ย ทรัพย์สมบัติอ่ะมันจะต้องตกเป็นของใครกันแน่เนาะนี่แหละมันผมว่า point ตรงนี้มันสำคัญยังไม่รวมถึงเรื่องของความหลากหลายทางเพศ LGBT ด้วยซ้ำว่า มันจะยังไงต่อแล้วเนี่ยเป็นแฟนกันคบกันมาหลายปีแต่ว่าในกฎหมายมันแต่งงานกันไม่ได้จดทะเบียนกันไม่ได้แล้วมันจะยังไงอ่ะเนี่ยผมว่าไอ้ point สองหลักเนี่ยพอมาผสมกันนะโหแม่งโคตรดีเลยครับ มันก็เป็น เรียกว่าไงเดียเป็นภาพยนตร์ที่ได้เล่าเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่มันใหม่มากขึ้น จะพูดอย่างนี้ก็ได้มันใหม่มากๆนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้าง unique สำหรับหนังเรื่องนี้ก็คืองานถ่ายภาพแล้วก็ production design ผมตอนที่ผมไปดูเนี่ย ทำให้ผมสับสนอยู่เหมือนกันว่าหนังเรื่องนี้มันยุคสมัยไหนวะ มันอยู่ในประเทศอะไรวะ <laughs> นะครับเพราะว่าดูจากการจัดแสงการถ่ายภาพ สีฉูดฉาดของ costume design มันก็ทำให้ผมสงสัยว่านี่เกิดที่ประเทศไทยใช่ไหม <laughs> หรือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้าน หรือในอดีตเพราะว่า บางฉากทำให้รู้สึกว่าเอ้ยนี่มันหนังเก่าหรือเปล่า มันพูดถึงอดีตหรือเปล่าแต่สุดท้ายอ๋อมันก็พูดถึงช่วงเวลาปัจจุบันนี่แหละครับแต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่ location มันเกิดที่แม่ฮ่องสอน นะครับและผู้คนในพื้นที่นั้นน่ะ ไม่ใช่ไทยแท้แต่เป็นไทยใหญ่อะไรทุกอย่างนี่แหละ มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับภาษาขนบความเชื่อประเพณีที่มันแตกต่างออกไปจาก ภูมิภาคอื่นหรือจังหวัดอื่นๆถ้าคุณผู้ฟังดู trailer แล้วคุณจะเห็นว่ามันจะ มีฉากหนึ่งที่ ตัวทองคำต้องไปบวช นะฮะแล้วก็ไปเขียนคิ้วแต่งหน้า ใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่รู้แล้วบอกว่านี่เป็นการบวชผมก็มันเป็นการบวชอะไรวะแล้วมันบวชที่วัดไหนผมก็เลยลองไปหาข้อมูลว่าอ๋อมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นงานบุญ ชื่อว่างานบุญว่าปอยส่างลองที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมามันเป็นเหมือนการบวชฤดูร้อนนะฮะถ้าเป็น บ้านปกติหรือภาคอื่นก็จะเหมือนกับบวช ภาคฤดูร้อนของ ผู้ที่เป็นนับถือศาสนาพุทธแต่ว่า ของไทยใหญ่อะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องอะไรเกี่ยวกับ เรื่องประเพณีในนั้นฮะแต่ว่าเห็นว่ามันเป็นงานเป็นบวชลูกแก้วมันเป็นเอกลักษณ์ของแม่ฮ่องสอน นะก็เรียกอะไรประเพณีปอยสั่งลองที่ จัดในหลายๆวัดแต่ว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจัดที่วัดจองคำ วัด จองกลางเป็นวัดแบบวัดคู่เมืองของแม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ยตอนแรกผมคิดว่าเป็นลาวหรือว่าเป็นพม่าด้วยซ้ำนะเพราะไม่เห็นเจดีย์อะไรเงี้ยผมก็คิดว่าแบบเมียนมาป่าวะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมันเป็นประเพณีของชาวแม่ฮ่องสอน มันเป็นพวกไทยใหญ่อะไรเงี้ย ก็เลยแบบอ๋อ มันก็เลยแบบมีความเป็นกลิ่นอายที่แบบน่าสนใจเลยทีเดียวฉลาดมากนะที่เลือก location อะไรพวกนี้แต่แบบคนดูอย่างเราก็จะแบบสงสัยเรื่องยุคสมัยเรื่อง location ว่ามันอยู่ที่ไหนอ๋อจริงๆแล้วเป็นอยู่ในเมืองไทยนี่แหละแต่เราอาจจะไม่รู้นะครับแต่ว่าคนที่อยู่ในภูมิภาคนั้นหรือเป็นคนไทยใหญ่ถ้าดูหนังเรื่องนี้อ๋อรู้เลยเนี่ยแม่ฮ่องสอนอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้เป็นคนภูมิภาคนั้นก็เลยจะแบบไม่แน่ใจว่ามันอยู่ส่วนไหนของประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีอยู่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ พอมันเป็น แม่ฮ่องสอนแล้วอะแล้วก็เป็นชาวไทยใหญ่เสื้อผ้าหน้าผมก็เลยจะมีความฉูดฉาดนิดหนึ่ง นะครับผมเลยคิดว่านี่จะเป็นจุดเด่น ที่แบบว่า ชูโรงเลยของหนังเรื่องวิมานหนามเพราะว่า พอเรื่องเสื้อผ้าอะไรมันจับคู่สีกันอะไรเงี้ยมันดูสวย และการดีไซน์ภาพของผู้กำกับภาพเนี่ย มันถ่ายทอดออกมามันก็เลยดูแบบ แปลกตานิดนึงสำหรับวงการหนังไทย และคนที่เป็นผู้กำกับภาพเรื่องนี้ก็คือคุณตั้งแบดบอย นะครับที่เขาเป็นศิลปินร้องเพลงแนวฮิปฮอป และเป็นเอกลักษณ์มากๆ และผมก็เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ผู้กำกับภาพ อะไรเงี้ยแล้วเขามาทำเพลงด้วยก็รู้สึกแบบ ความสามารถของหมอนี่มันหลากหลายจริงว่ะ <laughs> นะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาทำออกมาได้ดีทั้งคู่ทั้งงานเพลงและก็งานถ่ายภาพให้กับ ภาพยนตร์ เรื่องราวทั้งหมดของมันก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างที่จะสะบั้นอารมณ์เหมือนกันเพราะตัวละครอย่างที่บอกว่ามันเทาๆเพราะฉะนั้นเขาจะพยายามทำทุกๆอย่างให้ได้มาซึ่ง ความถูกต้องและความยุติธรรม ในแต่ละคนคิดว่าเนี่ยมันต้องทำอย่างนี้มันจะถึงยุติธรรมสำหรับฉันไอ้ฝั่งนั้นก็บอกว่าไม่ใช่มันต้องเป็นของกู และเขาก็พยายามที่จะทำทุกๆอย่างแม้ว่าสิ่งที่กำลังคิดกำลังทำอยู่มันผิด แต่ทุกคนก็พยายามทำเพื่อคิดว่าเนี่ยสิ่งที่ฉันทำมันถูกต้องที่สุดแล้วนะครับคนดูอาจจะรู้สึกว่าโหพวกมึงนี่มันใจร้ายจริงๆเลยวะ แค่แบบแค่สวนทุเรียนแค่บ้านหลังนี้มันแย่งกันเอาเป็นเอาตายเหรอใช่ครับเขาแย่งกันเอาเป็นเอาตาย มันก็เลย อาจจะทำให้เหตุการณ์นี้มันนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ ทั้งคู่ก็อาจจะไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น ซึ่งมันก็เกิดขึ้นไปแล้ว นะครับ นี่แหละมันเป็นหนังดราม่าที่ จะมองว่ามันตีแผ่ด้านมืดของจิตใจมนุษย์ มันก็พูดได้นะครับเพราะมันนำเสนอออกมาแล้วเป็นอย่างนี้จริงๆซึ่งบทสรุปใครจะเป็นคนได้ไม่ได้เนี่ยไม่สำคัญแต่ว่าในระหว่างทางมันน่าสนใจ มันน่าคิด ซึ่งผมคิดว่าตอนคนดูไปดูก็จะต้องคิดเลยว่า มันต้องเป็นยังไงอ่ะมันจะ จบลงแบบไหนกันแน่ นะว่าสรุปไอ้สวนทุเรียนที่รักนักรักหนาของพี่เสกเนี่ยมันจะตกไปเป็นของใครกันแน่ ยังไม่รวมถึงความซับซ้อนของตัวละคร ทางด้านอารมณ์และก็ที่มานะครับเพราะว่า แม่ของเสกเนี่ยแม่แสงเนี่ยก็มีลูกคนเดียว นะครับแถมยังไปเก็บหมูมาเป็นลูกบุญธรรมเพื่อหวังให้ทั้งคู่นั้นแต่งงานกัน นะครับแต่สุดท้ายแผนมันก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นเพราะว่าเสก ดันไป ใช้ชีวิตร่วมกับทองคำที่เป็นผู้ชายด้วยกัน นะมันก็เลยแบบว่าแผนที่วางไว้มันก็ไม่ได้แบบ เป็นไปตามที่หวังนะฮะซึ่งในหนังเนี่ยก็จะมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับซึ่งไปดูในหนังเธอก็จะรู้เองว่า มันซับซ้อนแค่ไหน นะครับผมเชื่อว่าคนดูหลายๆคนอาจจะรู้สึกแม่งปวดหัวกับไอ้บ้านนี้ชิบหายว่า อะไรของพวกมึงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ นั่นแหละแต่ก็ต้องยอมรับว่าหนังเรื่องนี้มันสร้างมาตรฐานให้กับ หนังไทยละครไทยพอสมควรผมไม่ได้บอกว่านี่มันคือ masterpiece ของหนังไทยในปีนี้นะแต่ผมแค่มองว่ามันสร้างอะไรใหม่ๆให้กับหนังไทยพอสมควร เราอาจจะดูหนังดราม่าที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเรื่องแย่งสมบัติอะไรมาเยอะแต่ว่าเราอาจจะเห็น แนวทางเดิมๆซึ่งวิมานหนามเนี่ยมันพาไปอีกทางหนึ่งมันฉีกจากเดิมไปเยอะพอสมควรนะครับซึ่งมองว่ามันประสบความสำเร็จแน่ๆในไม่ทางใดก็ทางหนึ่งได้รายได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่คำวิจารณ์ออกมาดีแน่นอนเพราะว่าหนังเรื่องนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องนึงไปฉายที่ เทศกาลภาพยนตร์โทรอนโตที่แคนาดานะครับแล้วก็อาจจะมี Q&A ด้วยมั้งไม่แน่ใจก็จะลองดูว่า ชาวต่างชาติที่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้เขาจะมองว่ายังไงมีมุมมองกับมันแบบไหนเนาะอันนี้ก็ต้องลองติดตามกันดูคุณผู้ฟังที่อยากจะดูผมก็แนะนำว่าลองไปดูเลยนะครับเพราะว่า หนังยอดเยี่ยมมากแน่แต่แนะนำว่าให้ปล่อยสมองโล่งๆนิดนึงเพราะว่าหนังเรื่องนี้ประเด็นอะไรหลายอย่างมันค่อนข้างหนักหัวอยู่เหมือนกัน มันคือมันไม่ได้เครียดหรือว่ากดดันคนดูหรือว่ามันดราม่าถึงขนาดแบบโอ๊ยต้องกินยาพาราเซตามอลหลังดูจบหรือเปล่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่มันก็มีความซับซ้อนแต่มันก็ enjoy ไปกับมันได้เพราะว่าในระหว่างทางมันก็จะมีแบบ มุก ไม่ใช่มุกตลกหรอกแต่มันจะเป็นเหตุการณ์ที่มันตลกตลกของตัวละครทั้งคู่นะฮะแบบว่าขำๆอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบแซมๆมาบ้างเพื่อไม่ให้หนังมันตึงเกินไปเนาะ ก็ต้องยอมรับว่ามัน balance อารมณ์ของหนังได้ดีเลยทีเดียวหนังค่อยประมาณ2ชั่วโมงเองดูแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบแล้วเรื่องนี้มันดูเพลิน ดูเพลินมากๆอีกเรื่องนึงเลยนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่มันพยุงหนังเรื่องนี้ได้ก็คือดนตรีประกอบ ยังไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนทำดนตรีประกอบหนังเรื่องนี้แต่ว่า ทำออกมาได้ fierce เลยทีเดียวเราจะเห็นว่าหนังที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ สมบัติหรือว่าคนรวยอะไรเงี้ยเราจะสังเกตว่าเขาจะใช้พวกไวโอลินหรือเชลโลในการแบบว่าสร้างดนตรีให้มันแบบน่าสงสัย น่าตั้งคำถาม เนาะมันหนังเรื่องนี้ก็จะมีเหมือนกัน คุณผู้ฟังที่ดู trailer แล้วก็จะแบบเห็นว่าจะมีเสียงไวโอลินเสียงอะไรเงี้ยในหนังมีแบบนั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็มันทำออกมาดีๆเลยมันเร้าอารมณ์คนดูมากๆเลยนะอันนี้ก็น่าสนใจที่จะนำเสนอแล้วก็เป็นสัญลักษณ์สำคัญของหนังเรื่องนี้นะก็คือดนตรีประกอบโดยรวมหนังเรื่องนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับที่ gdh ได้ทำออกมา Masterpiece อีกแล้ว ก็ต้องถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของค่ายหนังใหม่อย่างที่ชื่อว่าใจสตูดิโอใจสตูดิโอเป็นสตูดิโอหนังของโรงหนัง SF เนาะที่เขา ลงทุนมาสร้างหนังเองร่วมกับ gdh เฉพาะเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าอย่างค่าย M เขาก็มี M Studio M Picture แล้วเขาอยู่แล้วซึ่ง SF ก็มองว่า ถึงเวลาแล้วแหละที่ต้อง ลงทุน สร้างหนังเป็นของตัวเองแล้วก็คือเนี่ยเรื่องวิมานหนามก็จะเป็นเรื่องแรก นะครับก็ลองไปดูกันได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นสตูดิโอของ SF แต่ว่าฉายทุกโรงทุกเจ้านะครับลองไปชมกันดูฮะเพราะว่าหนังเรื่องนี้ก็ คิดว่าน่าจะเหมาะกับคนดูทุกเพศทุกวัยแหละแต่ว่าเด็กๆก็อย่าพึ่งเลยเพราะว่า <laughs> มันปวดหัวพอสมควรนะฮะแต่ว่าสำหรับเด็กวัยรุ่นคนวัยกลางคนอะไรเงี้ยดูได้ LGBT น่าจะชอบแล้วก็ดูแล้วแบบตั้งคำถามแล้วว่าเนี่ยในอดีตกูเคยเจอแบบนี้เหมือนกันแบบว่าแฟนเป็นผู้ชายแต่ว่าไม่มีสิทธิ์อะไรเลยในทรัพย์สินอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นหนังที่เนี่ยคนดูดูจบแล้วต้องไปตั้งคำถามแล้วว่าต้อง มีความรู้ทางด้านกฎหมายไหมสำหรับ LGBT สิทธิ์และทรัพย์สินจะได้แบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องติดตามข่าวการเมืองด้วยเนาะว่านะ ในอนาคตเรื่องกฎหมาย สิทธิเสรีภาพ ของผู้มีความหลากหลายทางเพศจะเป็นยังไงต่อนะครับโอ้โหนี่มันหนังสะท้อนสังคมไทยแท้ๆเลยก็อย่าลืมไปดูครับวิมานหนามฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์ สามารถติดตามพอดแคสต์ของเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube เข้าไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กด Subscribe กดกระดิ่งได้ด้วยนะครับและในช่องทางอื่นๆอย่าง Apple Podcast Spotify และสามารถติดตามข่าวสารบทความและรีวิวภาพยนตร์และซีรีส์เรื่องอื่นได้ในแฟนเพจ Facebook วันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมาด้วยนะครับ